สวัสดีครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับ สวัสดีนิสาครับผม สวัสดีโคราชบันเองครับผม สวัสดีน้องบีบีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนครับ ใครผ่านไปผ่านมานะฮะใครผ่านไปแถวบุรีรัมย์ศรีสะเกษนะฮะผ่านจังหวัดนครราชสีมาครับ แวะเที่ยวงานนะฮะอนุรักษ์แหล่งวัฒนธรรมนะครับ มีการแสดงมีละครการละเล่นอีกมากมายฮะ งานเริ่มวันพรุ่งนี้ครับ 30 สิงหาถึง 31 ครับ ณ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมาครับ ปางศาสตร์ ปางถนนหักครับ ตำบลบ้านใหม่ หมู่ 4 และหมู่ 7 ครับ ของดีเมืองโคราชครับ ปราสาทหิน ปราสาทหิน ปราสาทหินไม่ใช่มีแค่พิมายฮะหนองบุญมากก็มีครับ